ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะงวดที่ผ่านมานี่พ่อคนสุรินทร์ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นได้411กับ41นะคะเลขก็ออก51นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้แก้มือใหม่เพิ่นฝันว่าปู่ มาเขียนใส่ต้นไม้ให้นะคะมือแรกปู่ขาวมาบอกเลข2โตวนะคะ ต่อมานี่ปู่อยู่หน้าเพิ่นอยู่ภูมิหน้าปู่พญานาคมาเขียนใส่ต้นไม้ให้เป็นเลข3โตวกับ2โตวนะคะ เพิ่นเอาไปเสี่ยงนะคะเสี่ยงแล้วฝันว่าเขาเต็มเล่าเลยนะคะเฮ็ดเล่าไม่เขาเต็มเล่าคิดว่าเลขน่าจะเขาแล้วนะคะจะเป็นโตใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์ในงวดวันที่16พฤศจิกายน2566นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อขอโทษหลายๆเด้อค่ะหนูละแล่นไปแล่นมาจักเฮ็ดอีหยังแหน่หมู่บ้านนี่ว่าสิโทรกลับมันก็เดึกเกรงใจเลยบ่ได้โทร
พอก็นั่งถ่ายอยู่ว่าบ่ว่าบ่ว่า
มัน ทั้งตากเขาทั้งแล่นถ่ายคลิปทั้ง อุ๊ยจักอีหยังเป็นอีหยังมุนอุ้ยปุ้ย
แล้วบอกเลยเดี๋ยวมันก็รวยดอกเดี๋ยวมันก็รวย
เฮ็ดงานหลายหน้าที่ <laughs> เมื่อย
เดี๋ยวมันก็รวยเองดอกแต่ใจฮ้อน
โอ้ <laughs> มันสิเป็นแนวใหม่ก่อนเหรอพ่อหนูละเมื่อย มันยากนำเขา
โอ้
เอาอันฝันแล้วบ่คะงวดนี้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังใดเป็นตาได้เฮบ่
เป็นจ้าอยู่พอคิดว่าขึ้นได้จะได้อยู่แต่ว่าก่อนอื่นก็พอขอโทษ FC กันเด้อ
ค่ะ
บอกทีหนึ่งเมื่อสุดท้าย เมื่อเลขออกเมื่อเลขมันลอยมาพอนึกว่าจะมันจะมาตรงๆมันขึ้นแต้มหนึ่งคือเก่าเอง
ค่ะให้41ออก51บ่เป็นหยังค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเขียนใส่ต้นไม้ไว้อีกเด้อ
เขียนโตแดงจึ้งครึ่งบ่พ่อ
แต่พอเชียง พอดีนนทิยาพอได้โทรมาพอก็เลยเสียงเลขที่นี่เลย
ค่ะ
ฝันว่าได้เอาเขาขึ้นเล่าฝันว่าได้เฮ็ดเล่าไหม
โอ้ฝันดีฝันดีเมื่อวานนี้
แล้วเขาขึ้นเล่า
โทรมาสิให้หนูโทรกลับ หนูบ่ได้โทรกลับพ่อก็เลยเอาเลขไปเสี่ยงเลยแม่นบ่ค่ะ
เสียงเลยยำแรง
อืมดีดีดี
ไอ้ฝันกันหูมากันมากันที่หายโนพอโทรไป หาต้นที่พอโทรไปหานนทิยา
เห็นอยู่ตี 5หนูยากนำลูกหลานไปโรงเรียน
นะ
<laughs> หนูก็
พอโทรไปให้หูว่า ให้นนแต่นนทิยาลืมนะ
ค่ะค่ะ ฝันดีฝันว่าได้เอาเขาขึ้นเล่าแสดงว่าเลขเข้าแล้วเด้นี่พ่อ
แต่ว่าพอกับมันเต้ต้นนี่นะ อันขึ้นแรกเด้อสิพอฝันเด้อ ปูพญานาคปูขาวบนมา ปูตั้งแต่เขาเป็นตาบ่เห็นเพิ่น มาแต่ปูเขียวแต่นี่ปูขาวเพิ่นมา มันมาบอกพอ19เจ้าหนึ่งน่ะ19
ค่ะ
ทีนี้ก็ เขียนเอาบ่น้อยเจีย
19
19ทีนี้มาคืนที่สองพอกับฝัน พอฝันว่าพอไปหน้า ไอ้บังเขาซื่อๆเนี่ยมันพอเกี่ยวพอกันป้านะ แต่เลยไปพอเพิ่นเขียนในต้นไม้เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นเขียนอัน เลขสามตัวได้นะเจีย
ค่ะ
เลขสามตัวนั้น3โอ้บ่แม่น5 3 7
537
เราเขียนหาสามมันจังตาราง
537แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น เพิ่นก็เขียน35ไว้ตั้งตาราง
ห้า แล้วก็เขียน35ไว้ล่าง
แม่น
เขียน537ไว้ข้างบน
นะ
แล้วคืนแรก ฝันเพิ่นเขียนไว้เป็น19แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นเรียกภูขาวลงมาบอก
มาบอก19หรือ10 19หรือ19นี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่น
อ๋ออันนี้เพิ่นบอก ปู่ขาวบอก
อืม
19แล้วเพิ่นมาเขียนให้คือ537กับ35แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้พอฝันเอาพอไปหน้านะ ปูอยู่หน้าบอกตัวนี้ เพิ่นเขียนติดต้นไม้ใหญ่นะไว้ พอไปหอดพอไปโอ้ยเห็นนี่ก็เว้ย
อยู่ต้นไม้
ถือยีเลขกินเด้อปูเด้อก็ได้ว่า เพิ่นเขียนไว้สาอันสาโอแม่537
537
ที่นี่เพิ่นก็ เขียน335ไปตั้งตารางมาเขียน35ไปเขียนใต้
เราเลขพ่อเอาไปเสี่ยงฝันว่าเขาเต็มเล่านี่เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เสียง3บ่แม่นเสียง537ครับ35
เสี่ยงสองตัว19บ่ได้เสี่ยงบ่ค่ะ
พอได้เสียงพอหนึ่งเข้าพอให้ พอคนพอให้คนเจ้าไปเสียงเราว่าสิมาเว้าฟังอยู่มีแล้วว่า
ฝันว่าเขาเต็มเล่าเลย
ฝันว่าอัน ฝันว่าแต่เฮ็ดเล่าไหม เอาเข่ามาใส่เราเอาเข่าขึ้นเรา
ค่ะ
ตรงมาขมานาพอจังได้โตไปหานนเสียน่ะซ้ำนั่น
อื
ต้นมาเลย
ม เหมือนแล้วมันบ่ค่ะพ่อ
ไปละ
อ้าวหนูสิสรุปเด้อค่ะ แนวทางของพ่อคนสุรินทร์งวดวันที่16พฤศจิกายน2566มื้อแรกๆปู่ขาวมาบอก19
เมื่อได้ออกเรามาบอกกันเก้าเมื่อได้ออกแล้วล่ะ
ต่องวดมาบอก19แล้วต่อมานี่ปู่พญานาคอยู่ภูมิอยู่หน้านี่เพิ่นมาเขียนใส่ต้นไม้ให้คือ537กับ35แล้วพ่อว่านนทิยาบ่โทรกลับพ่อก็เลยเอาไปเสี่ยงคือ537กับ35แล้วก็ฝันว่าได้เฮ็ดเหล้าใหม่เข้าเต็มเหล้าเลยคือเลขเอาไปเสี่ยงคือ537กับ35นนทิยาลงถือบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่น
นะคะเขียนให้ตัวสีแดงเลยว่า เอาไปเสี่ยงคือตัวนี้คือ537กับ35เข้าเต็มเหล้าแต่ว่า19นี่ยังบ่ทันได้เสี่ยงให้คนอื่นเอาไปเสี่ยงเพิ่นยังบ่ทันบอกว่าฝันดีหรือบ่ดีแม่นบ่ค่ะหนูเข้าใจถูกบ่
ครับแม่นแม่นแม่น
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้สู้ FC ทุกคนตัดเอาทั้งหมดนะครับเด้อตัดจะเริ่มตัดนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะเพิ่นฝันดีฝันคักฝันแน่นะคะเพิ่นก็จำได้นะคะนนทิยาว่าเลขอยู่ในนี่มีบ่หลายโตนะคะเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีถ้าเป็นโตนนทิยาฝันว่าได้เอาเขาขึ้นเล่าหรือขนเขาเข้าบ้านนี่คือเลขเขาแล้วนะคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC นี่พิจารณาเด้อค่ะคิดว่าเลขอยู่ในนี่บ่หลายโตนะคะจะอธิบายอีกรอบนะคะ ฝันต้องงวดปูขาวมาบอกคือ19นะคะต่อมานี่ก็พุ่มปูพญานาคอยู่หน้าเพิ่นเขียนใส่ต้นไม้ไว้ให้คือ537กับ35นะคะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาเลขมาเสี่ยง537กับ35ฝันว่าได้เฮ็ดเหล้าใหม่ ขนเข่าขึ้นเหล้าเต็มเลยนะคะคิดว่าฝันดีน่าจะเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นจากฟ้าวโทรมาให้นนทิยาปล่อยลงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพ่อคนสุรินทร์นะคะโชคๆหมานๆค่ะ